เมื่อเราติดตั้งแอปพลิเคชัน ITS บนโทรศัพท์แล้ว เราก็สามารถจะใช้โทรศัพท์ของเราเป็นตู้เติมเงินได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามเติมได้หมดเลยค่ะ และทุกครั้งที่เราเติมเงิน เราก็จะมีรายได้กลับมาด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าสู่ระบบ ITS ก่อนนะคะ โดยการคลิกที่ไอคอนสีส้มนี่เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปกดที่เมนูขีดสามขีดมุมบน เลือกเข้าสู่ระบบ กรอกรหัสสมาชิกพร้อมทั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยจ้า พอเข้าไปแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ เราก็ไปกดที่เมนูขีดสามขีดมุมบนใหม่ แล้วก็เลือกเติมเงินมือถือนะคะ แล้วลงมาเลือกที่เติมเงินค่ะ อ่า ทีนี้เราก็จะเห็นว่าระบบเครือข่ายในมือถือเห็นไหมคะ มีให้เลือกสามระบบเลย เราก็เลือกเอา True Move แล้วกันจำนวนเงินนะคะ มีตั้งแต่ สิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะ ใครอยากจะเติมเท่าไหร่ก็เติมไป ในที่นี้เติม สิบ บาทก็แล้วกันนะ กดเลข สิบ ค่ะ ได้แล้ว สิบ บาทก็ต้องลงหมายเลขมือถือปลายทางที่เราต้องการจะเติมนะคะ กรอกลงไปเลยค่ะ จะค่ายไหนก็ได้นะคะ ในที่นี้เราค่าย True Move ใช่ไหมคะ ก็เลือกหมายเลขปลายทางเอาไว้ใช่ไหมคะ ก็มาดูตรงช่องทางชำระเงินที่เขียนว่าโบนัสนะคะ คลิกเข้าไปก็จะเห็นว่าการชำระเงินต้องผ่านโบนัสเท่านั้นนะคะ ก็คือเงินที่อยู่ในระบบของเรานั่นเอง แล้วก็กรอกรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นยืนยันการเติมเงินค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ เมื่อเสร็จแล้วระบบก็จะบอกว่าหักเรียบร้อยแล้ว
เราก็ไปที่เมนูขีดสามขีด เลือกรายงานแล้วก็ไปที่
ความเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ดูเลยวันนี้ใช่ไหมคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ก็กดแสดงประวัติเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะได้เห็นว่าเงินของเราออกไปสู่ปลายทางเรียบร้อยหรือยัง เห็นไหมคะ วันที่ ยี่สิบสี่ คือวันนี้เลยค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะคะ เติมเงินมือถือไป สิบ บาท เติมไปที่ไหนล่ะ ก็สามารถที่จะเลื่อนไปดูได้ เห็นไหมคะ เบอร์ปลายทางก็คือเบอร์ของ True เมื่อกี้นี่แหละ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด เก้า เจ็ด หก หก หนึ่ง นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็สามารถจะไปเช็คอีกครั้งหนึ่งที่ True Move ได้นะคะ เขาส่งมาบอกว่าขอบคุณที่เติมเงิน เห็นไหมคะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อย เราจะเติมให้ใครค่ายไหนก็ได้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นอกจากจะเติมเงินมือถือได้แล้ว เราก็ยังมีโอกาสที่จะซื้อโปรมหานิยมนะคะ ในโครงการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะคะ ซิมนี้เป็นซิมรายปีนะคะ ปีละ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเอง ก็ตกเดือนละ สองร้อย กว่าบาท วิธีการซื้อซิมหรือว่าซื้อแพ็กเกจก็ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ไปกดเมนูขีดสามขีด แล้วก็เลือกเติมเงินมือถือ จากนั้นเลือกแพ็กเกจนะคะ อันนี้ก็จะมีแพ็กเกจให้เลือก ซึ่งตอนนี้มีแต่ในระบบเครือข่ายมือถือของ True เท่านั้นนะคะ เราก็กดดูที่ระบบเครือข่าย ก็เลือก True Move H นะคะ เมื่อกด True Move H เข้าไปก็จะเห็นแพ็กเกจ มีซิม T2R มหานิยมราคา สองพันแปดร้อย บาทต่อปีกดลงไปเลยค่ะ พอกดลงไปที่ช่องนี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกว่าเราต้องการซิมอย่างเดียว สองพันแปดร้อย บาท โดยไปรับที่บริษัท หรือว่าเราต้องการให้บริษัทส่งให้เราก็จะเสียค่าจัดส่งอีก สี่สิบ บาทนะคะ เราก็เลือกอันที่มีค่าจัดส่งก็ได้นะคะ เสร็จแล้วมาดูช่องทางชำระก็เป็นโบนัสเหมือนกับการเติมเงินเลยค่ะ เราจะต้องมีเงินอยู่ในระบบของเราก่อนนะคะ เมื่อเรากดว่าเรายืนยันใช้โบนัสปุ๊บ ก็ต้องมายืนยันรหัสผ่านค่ะ แต่ในที่นี้จะไม่ได้ซื้อจริงนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็มากดออกจากระบบค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อย ซิมก็จะส่งมาที่บ้านของเรานะคะ อย่าลืมว่าจะต้องส่งบัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปที่แอดมินนะคะ แจ้งแอดมินให้เรียบร้อยนะคะว่าเราขอซื้อแพ็กเกจของ True Move หนึ่ง แพ็กเกจ จากนั้นอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแพ็กเกจก็จะมาถึงมือเรา เราก็จัดการใส่ซิมลงไปในเครื่องโทรศัพท์ของเราเท่านี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ สะดวกดีนะคะ